แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่ารายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการของ Universal Prevention ครับ
และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัดค่ะ
พวกเราทำการถอดแมสตอนอยู่ในรายการจบรายการใส่แมสตามปกติและทีมงานทุกท่านใส่แมสทุกคนเลยครับ
พวกเราทุกคนนะคะได้ตรวจ ATK ผลเป็นผ่านเรียบร้อยกันทุกคนค่ะ
วันนี้คุณแพมมีอะไรมาแจกไปชมกันเลย
วันนี้ยังคงแจกเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นเครื่องซักผ้าค่ะ แบบถังเล็กด้วย ใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะ สแกน QR Code ส่งชื่อนามสกุลมาได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะไทยแซ่บของเรา ถ้าพูดถึงเนื้อโพนยังคำแน่นอน เราจะนึกถึงจังหวัดสกลนครนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดนี้ไม่ได้มีดีแค่นี้แน่นอน จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน และตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม หากใครไปเที่ยวที่จังหวัดสกลนคร ชวนแวะสักการะหลวงพ่อพระองค์แสน ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวสกลนคร โดยในทุกๆปี จะมีงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง ซึ่งถือเป็นงานประเพณีสำคัญในเทศกาลออกพรรษา นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้ว สกลนครยังมีของดีของขึ้นชื่อ และสินค้าโอท็อปอีกมากมาย จะมีอะไรบ้าง ไปเลือกช็อปในรายการกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณเอค่ะ ประธานบิสคลับจังหวัดสกลนครค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเรียกพี่เอนะฮะ
ได้เลยค่ะ
ท่านนึกถึงจังหวัดสกลนครนึกถึงอะไรครับพี่เอ
โค ข้าว เม่า ครามค่ะ
อันนี้คือของดีที่เป็น
อืม
GI ด้วย
ใช่ค่ะ
ของสกลนคร งั้นเรามาดูทีละอย่างเลยได้ไหมคะพี่เอคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
อันแรกคือโค
โคขุนโพนยังคำค่ะ
โอ้โหทำไมนี่มันคือเนื้อส่วนไหนครับทำไม
อืม
ลายสวยจังเลย
ใช่ไหมคะ วันนี้ที่หยิบยกมานะคะ ก็จะเป็นเนื้อในส่วนของลิปอายนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนของทีโบนนะคะ
ค่ะ
โห
เป็นส่วนที่ถือว่านำมาทำสเต็กได้อร่อยที่สุด
อ๋
อยาก
นะคะ
อ
รู้นิดนึงว่าทำไมโคขุนของสกลนครถึงได้ขึ้นชื่อคะ
อืม
เอ่อ พอได้สัมผัสรสชาติของการทานเนื้อโคขุนสกลนครแล้วนะคะ
ครับ
จะรู้สึกถึงมีความนุ่ม
อืม
อืม
กลิ่นก็หอม
อืม
เนื้อแทรกด้วยน้ำมันไขมัน
อ๋อ
อ๋อ
มีความนุ่มนะคะละมุนลิ้นเลย
ทำไมถึงใช้ว่าเป็นเนื้อไทยฝรั่งเศสครับที่เขียนอยู่ตรงหน้าซอง
เป็นลูกผสมนะคะ
อ
อ๋อื
นี่ค่ะ
ม
เป็นสายพันธุ์ของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจาก เนื้อจากฝรั่งเศสผสมกับลูกโคขุนพื้นเมืองของเราเอง
โอ้โฮไม่แปลกใจนะที่ลวดลายออกมาน่ารับประทานมากเดี๋ยวให้พี่ฝนลองทานแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบดิบๆอะเหรอ
ทาน
<chuckles> ไม่น่าจะดีต้องลองแบบสุกๆก่อนนะ
อืม ขอบใจมาก
<chuckles> นะครับผมอะ
<chuckles> อ่ะอันนี้คืออย่างแรกต่อไปเห็นบอกว่าเป็นข้าว
อย่างแรก อืม
นี่ข้าวอะไรคะ
ข้าวก็จะเป็นข้าวฮางค่ะ
ข้าวฮางเป็นยังไงคะพี่เอ๋
ก็เป็นข้าวเปลือกนะคะที่ผ่านกรรมวิธีในการกระบวนการแช่นึ่งนะคะก็จะเป็นการคัดเมล็ดข้าวออกมาก็จะเป็น
อืม อื ม ค่ะ
อืม
สีเหลืองทอง
นี่คือสีธรรมชาติของเขา
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็นสีธรรมชาติผ่านกระบวนการผลิตโดยขั้นตอนของ
เลย อ๋อ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน
ค่ะ
อืม
แต่ละชุมชนซึ่ง
อืม
ตัวนี้เป็นภูมิปัญญาที่ สืบต่อจากรุ่นพ่อรุ่นแม่จนสู่รุ่นลูกแล้วตอนนี้
อืม
น่ะเห็นบอกว่าเป็นข้าวอินทรีย์กิน
นะคะ ใช่ค่ะ
เออ
แล้วมีประโยชน์ด้วย
ใช่ค่ะมีสารกาบ้านะคะใช่ค่ะ
อืม อ๋อเป็นฟีลแบบจมูกข้าวบำรุงสมองงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วมีกี่แบบครับที่เราเห็นแบบนี้
ขายยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็
อืม
แบบ
ตัวนี้เป็นกิโลนะคะข้าวหาง
อืม
ตัวถุงเล็กเนี้ย
ค่ะ
50 บาท
50 บาท
อืม
ใช่ค่ะ
เองอืม
ส่วนข้าวหางทั้ง3สีข้าวหางแล้วก็เป็นไรซ์เบอร์รี่นี่กิโลละ80
ค่ะ
บาท
ก็คือได้1ถุง1กิโล
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
80 บาทเท่านั้น โอ
แล้วถ้าแบบอยากได้แบ้บ3สีเลยก็มีแบบผสมเป็น3 กษัตริย์ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่ที่ลูกค้าต้องการแบบไหน
โอ้ แต่ว่าถ้าพูดถึงข้าวก็ต้องมีจมูกข้าวด้วย
ใช่จมูกข้าวเราก็เป็นผงนะคะเป็นนวัตกรรมที่ต่อยอดมาจากข้าวหางของเรานั่นเอง
อืม อืมครับ
ก็ทำให้ผู้บริโภคนะคะทานสะดวก
อืม
อืม
ชงกับน้ำอุ่นได้กับกาแฟได้ก็มีคุณค่าทางอาหารโภชนาการเหมือนกัน
อ๋ออย่างที่ทราบนะจมูกข้าวก็จะมีเรื่องของ
ใช่ค่ะ
GABA ใช่
ใช่
อืม
ไหมครับต่อเลยนะครับมาที่ฝั่งนี้หน่อย
ค่ะ
นี่คือ
อ๋อ
น้ำหมากเม่าสกลนครค่ะ
น้ำหมักเม่า
ใช่
มาจากผลไม้
มันจะเป็นไม้ผล
ไม้ผล
ลูกเล็กๆก็จะคล้ายๆกับเบอร์รี่เราก็ได้
ใช่มัลเบอร์รี่ไหมครับอันนั้นไหมครับ
อืม
ไม่ใช่จะเป็นอี
ไม่ใช่ด้วยเนาะ
กเป็นพื้นเมืองของสกลนคร
อ๋อ
อันนี้ส่วนใหญ่เขาดื่มเพื่ออะไรกันนะคะ
อืม
ในเรื่องของระบบ
ขับถ่ายใช่ไหมคะ
ระบายขับถ่ายขับเสมหะโพ
เออ ให้พี่ฝนลองทานหน่อย
ช่างเหมาะ ช่างเหมาะกับดิฉันมากค่ะ <chuckles>
ใช่ไหม ใช่ไหมคะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะ
โอ๊ยต้อง
เอ
คะ
ชิมนิดนึงว่า
อ
ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงนี่
ได้เลยค่ะ
ซึ่งจริงๆนะสารต้านอนุมูลอิสระส่วนใหญ่จะมาจากวิตามินซีวิตามินต่างๆเนาะแล้วก็มีแร่ธาตุ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
อยู่เยอะด้วย
มีค่ะ
น่าสนใจมากๆนะเดี๋ยวให้พี่ฝนบอกหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อย
เออ
อร่อยไหมคะ
กินง่ายดื่มง่ายกว่าที่คิด เพราะว่าสีมันอาจจะเราอาจจะกลัวว่าเอ๊ะมันจะฝาดหรือเปล่าขม
อืม
เออ
หรือเปล่าแต่จริงๆมันคือเปรี้ยวอมหวานเลยค่ะคุณผู้ชมมีติดฝาดเล็กๆเลยแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อา
อร่อยยิ่งได้ใส่กับน้ำแข็งหรือโซดาอะไรอย่างงี้ยิ่งแบบโอ้โ
ค่ะ สดชื่น
โอ้โ
ฮ
เลย
ใช
หน้ำเม่า
ค่ะ
่
นี่มีขายแบบเป็นพร้อมดื่มกับแบบเป็นหัวเชื้ออย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
กับเป็น ใช่ใช่ค่ะ
ราคาประมาณยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็น 100% นะคะก็อยู่ที่350
ครับ
บาท
ขวดหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แต่ชงได้หลายที
ใช่ค่ะก็ทานเป็นช็อตได้
นะครับ แต่ถ้าเป็นขวดเลยเหรอครับ
ขวดนี้แพ็คละ150 บาทค่ะ
อา
อ๋อ
ค่ะ
ถือว่าราคาดีนะแต่อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องพูดถึงคือครามครับ
ค่ะ ครามนี่ขาดไม่ได้เลยค่ะสีสันของจังหวัดสกลนครโดยแท้จริงเลยตอนนี้
อืม โอ้เป็นยังไงบ้างอธิบายเราหน่อย
นะคะ ครามของเราเป็นครามที่ผ่านกระบวนการผลิตทางธรรมชาติทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครับ อืม
ซึ่งเรามีกระบวนการผลิตที่เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย
ครับผม
อืม
แล้วก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราสืบเนื่องกันมาจนรุ่นสู่รุ่นและปัจจุบันนี้มีการต่อยอดในเรื่องของผ้าผืน
ค่ะ อา
มาเป็นเรื่องของการแปรรูปเสื้อผ้าเ
เป็นชุด
อืม
ครื่องนุ่งห่มใช่ค่ะ
สวยๆ เป็นหมวก
เป็นหมวกเป็นกระเป๋าเป็น
เป็นอา
gift shop ต่างๆนะคะตอนนี้
แล้วบอกเลยว่าราคาดีมากใช่ไหมคะพี่เอ
ราคาดีค่ะ
เริ่ม
ย่อมเยา
เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ฮะ
เห็นผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ย
ก็ผ้าพันคออาจเริ่มต้นที่250
อืม
บาท ค่
อืม
250
ะใช่
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดแล้วผ้า
ใช่ค่ะ
เออ
ครามเขามีประโยชน์ด้วยใช่ไหมคะคือเหมือนแบบเวลาร้อนใส่แล้วเย็นไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คุณสมบัติของผ้าคามนะคะก็คือหน้าร้อนใส่แล้วเย็นหน้า
อืม
ครับ
อืม
หนาวใส่แล้วอุ่น
นี
นะคะไม่ตกสีนะคะ
่ นี่และไม่ว่าจะหน้าไหนก็น่ารักด้วยนะครับผมมา
ใช่ค่ะ
ต่อมาด้านหน้าเป็นของกินบ้างอัน
เอ
ของกินวันนี้นำ
นี้
อ
เสนออาหารเวียดนามนะคะที่นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวจังหวัดสกลนครต้องไปทานกัน
อืม
โอ๊
คือ
ย
ก็คือปากหม้อค่ะ
ปากหม้อ
ใช่
เออเป็นขนม
ขนมปากหม้อ
ใช่ feel แบบขนมเบื้องยวนอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ก็จะมีข้าวเกรียบปากหม้อนะคะแล้วก็เป็นปากหม้อที่เป็น
เออ ครับ
original
อืม
ที่ใส่ผักแล้วก็หมูยอหมูสับอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นไข่ม้วนไข่ดาวไข่พับค่ะ
อุ๊ย อืม
ว้ายตายแล้วพี่ฝนต้องลองทานให้เราดูหน่อยแล้วแหละ
วันนี้ ค่ะ
ต้องชิมสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าบอก
มีความหลากหลาย
เออ
เลยว่านี่คุณผู้ชมขาน่ากินมาก
ใช่ตัวที่พี่ฝนทานอันนี้คือเป็นปากหม้อแบบไหนครับอันนี้
อืมเป็นอันนั้น
พี่เอฮะ
นี่ค่ะ original
อื
original
ค่ะ
ม
เออนะซึ่งจริงๆมีหลากหลายนะแบบเป็นไข่ม้วนก็มี
คู่กับหอมเจียวหอมๆกรอบๆนะคะ
โอ้โห หลากหลายอ่ะพี่ฝนนิดนึงรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยอะ
อืม
คือบอกเลยว่ามันจะแบบมันไม่เหมือนปักหม้อที่เราคุ้นเคยกันในกรุงเทพนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
มันจะอารมณ์เหมือนแบบ ข้างในเป็นไส้หมูสับหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วมีผักอยู่ข้างในตัว
ค่ะ
อืม
น้ำจิ้มเขาก็จะแบบหวานๆหน่อย
ค่ะ
คืออร่อยมากแป้งนุ่มๆ
นุ่มใช่ไหมคะเนี่
นี่สุดยอด
อืม
ย
ตบท้ายฮะนี่อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นข้าวเม่าอบกรอบนะคะมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดจากข้าว
อ๋อ จาก
อ
ฮางมา
ข้าวฮางมาอีกทีนึง
ืม
เพื่อให้ผู้บริโภคทานได้สะดวกแล้วก็สำหรับคนรักสุขภาพมันจะเป็นในเรื่องของ เป็นข้าวเม่าอบกรอบธัญพืชด้วยนะคะ
มีธัญพืชด้วย นะครับผมแหม
ทานก็ง่ายบางทีแบบ
ทานง่ายพกได้
ขับรถแล้วมันหิวจังเลยแบบนี้เลย
หิว รองท้องได้เลยค่ะ
เนาะมีประโยชน์ด้วยแล้วก็สะดวกด้วยหรือว่าคนที่ออกกำลังกายอย่างป๊อปปี้ก็ได้เนาะอยากทานอะไรที่มันแบบรักสุขภาพหน่อย
อืม
ได้ไหมคะค่ะ
ง่ายนะทานอร่อยครับแล้วมันกรอบด้วย
ค่ะ
ธัญพืชลูกเกดต่างๆมันเข้ากันหมดเลย
ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
ดูอย่างนี้อยากจะซื้อของเหล่านี้โทรไปได้ไหมคะพี่
อ่ะสุดท้ายนี้
ได้เลยค่ะ
ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยเนาะ
ใช่เลยค่ะ
หรือว่าไปเที่ยวจังหวัดสกลนครก็ได้เนาะมีของดีมีที่เที่ยวเยอะเลย
ได้เลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณเบมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ช่วงหน้านะครับผมใครที่รอโปรโมชั่นดีจากคอลลาเจนนะฮะพี่เชนมีมาฝากบอกเลยว่าถูกที่สุดในรอบปีและใครที่ชอบทานหมูส้มได้ชิมแน่นอนพักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
โอ้โหโปรพี่เชนนี่คือถูกที่สุดในรอบปีแล้วคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ
จริงค่ะส่วนวันนี้นะคะช่วยกันแซ่บของเราโอ้โหพี่ฝนหอมไหม
มากค่ะ
หอมมากเลยหมูส้มร้านนี้จากร้านหมูส้มคุณโอนั่นเองค่ะจะบอกว่าหมูส้มร้านนี้ผลิตจากเนื้อหมูที่คัดสรรพิเศษด้วยนะที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นส่วนของหมูล้วนหรือถ้าใครชอบแบบหมูติดกระดูกก็ต้องเป็นหมูซี่โครงโอ้โหคุณผู้ชมค่ะนี่ขนาดยังไม่ได้ชิมเลยอะยังหอมขนาดนี้ให้พี่ฝนลองชิมดูดีกว่าว่าจะรสชาติแบบว่าอร่อยขนาดไหน
อืม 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 อ๋อ อา นี่ อื
อันนี้เขาทอดให้ร้อนๆด้วยนะ
มอืม
นี่เป็นยังไงพี่ฝน
อืม เปรี้ยวนิดๆแล้วก็มีความแบบเขาเรียกว่าหอมหรือกระเทียมอะไรก็ไม่รู้ที่เขาใส่ไปด้วยอะ
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมซื้อไปนะคือพร้อมแบบนี้คือแพ็คสูญญากาศอย่างดีเลยและที่สำคัญมีเครื่องเคียงให้พร้อมมีทั้งขิงดองกระเทียมที่ผลิตเองด้วยนะ
อร่อย อืม อืม
สะอาดปลอดภัยแน่นอนและที่สำคัญในถุงเห็นไหมคะมีเป็นแป้งด้วยเพราะว่าเราจะต้องเอาแป้งเนี่ยมาคลุกเคล้าก่อนแล้วถึงจะนำไปทอดเพราะฉะนั้นซื้อไปเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะขาดแค่น้ำมันคุณก็แบบว่าคลุกเคล้าไปสิคะแล้วทอดเลยหอมๆแบบนี้โอ้โหกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้บอกเลยว่า
อืม อืม อืม
ฟินเนี่ย
อืม
และที่สำคัญนะราคาดีมากคุณผู้ชม
ขายยังไงจ๊ะ
แบบนี้นะราคาแพ็คหนึ่งครึ่งกิโลเลยนะราคาแพ็คละ120 บาทเท่านั้นเองและถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่า
อื ม
บอกเลยว่ามีโปรโมชั่นพิเศษก็คือซื้อ5แพ็คส่งฟรีด้วยไม่เสีย้ค่าส่งเลยแพ็คละ120
โอ
บาท
ดีนะ
แต่ถ้าซื้อไปลองแพ็คเดียวก็ค่าส่งบวกไปอีก30 บาท
อา
ใครสนใจนะคะโทรมาเลยค่ะ 0984759943 นะคะเอาล่ะหมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วแพมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
มาครับแจกของรางวัลกันต่อเลยโอ้โหรายชื่อแน่นตู้เลยวันนี้ครับ
แน่นมากๆค่ะ
นะฮะเอาละ เรามาดูกันนะครับว่าผู้โชคดี
วันนี้เป็นคุณณัฐ กฎชมนประมาณนี้นะคะ
นะครับผมนะอยากจะช่วยอ่านนะฮะแต่ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะพี่ฝนนะฮะขอโทษด้วยนะครับ
ขอบใจมาก
ด้วยวิธีการที่ร่วมสนุกง่ายมากๆนะครับผมก็สแกน QR code ครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ
ค่ะ
ระหว่างรอสายนะฮะจบจากรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าว3สีครับและค่ำวันนี้ตอน 6:50 ครับซีรีส์ถ้ำหลวงภารกิจแห่งความหวัง2ตอนสุดท้ายแล้วด้วย
สวัสดีค่ะ
แล้วก็รับสายแล้วนะครับ
รับสายแล้วสวัสดีค่ะคุณณัฐ กฎชมนใช่ไหมคะ
ค่ะจากไหนคะยังไงคะว่ามาเลยค่ะ
อ๋อ จากรายการแซ่บพาซ่าค่ะ
อ๋อค่ะ
นี
ขอโทษค่ะคิดว่าเพื่อน
่เสียงเปลี่ยนแล้วแสดงว่าส่งรายชื่อมาใช่ไหมคะพี่ขาอยู่จังหวัดอะไรจ๊ะ
กรุงเทพมหานครค่ะ
กรุงเทพวันนี้พี่รับไปเลยค่ะเครื่องซักผ้าขนาดเล็กจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
โอ้ยขอ้บคุณมากเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ปกติใครเป็นคนซักผ้าครับ
ค่ะ อะไรนะคะ
ปกติใครเป็นคนซักผ้าครับ
ซักเองค่ะ
โอ้ยงั้นก็ดีเลยมีตัวช่วยไปแบบว่าช่วยให้ซักง่ายขึ้นอีก
ซักทุกวันค่ะ โอ้ยอยากได้มากเลยค่ะ
ได้แล้วค่ะพี่
นี่ได้ไปเลย
ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะสวัสั
ะ
บ
ดีค่ะ
มานะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ย้ำอีกสักรอบนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะ 6:50 ติดตามซีรีส์ถ้ำหลวงภารกิจแห่งความหวัง2ตอนสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะและคืนนี้นะคะซุปตา2550ค่ะ
เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า